คือหนูไม่แน่ใจว่านางดู เอ็ม วี หรือยังเลย ใช่ เพราะว่าช่วงเนี้ย
นางบอก นางไม่ใช่ไม้เรียวนางบอกว่าบ้านนางไม่มีไม้เรียวเป็นไม้หน้าสาม
จริงเหรอ
เออ
อุ้ยหนูไม่เห็น แต่ว่าก็คือนางก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ คือคือเด่นเด่นค่อนข้างที่จะให้ให้อิสระการเต็มที่มากๆในเรื่องของการทำงานหรือการวางตัว การอะไรก็ตามแต่ก็คือไม่ไม่มีการก้าวก่ายกันเลย แกรนด้วยกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็ค่อนข้างที่จะให้อิสระกันเพราะเขาก็ค่อนข้างที่จะรู้ว่าเราเราเองก็มีขอบเขตของเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่อนข้างไว้ใจค่ะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้อะไรนะ หนูไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาอะได้ดู เอ็ม วี หรือยัง แต่ว่าแบบเขาดู teaser แหละ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าได้ดู เอ็ม วี หรือยัง ไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องนี้ค่ะ
แต่แกแกว่า เอ็ม วี นี้มันเซ็กซี่ที่สุดในชีวิตของเราอะการทำงานของเราอะ
ก็คิดว่าน่าจะนะคะ ใช่ ตั้งแต่ทำงานมา น่าจะประมาณนี้แหละค่ะ ใช่ เพราะเราก็แบบสามเอ็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่
อย่าง
ทำไมจ๊ะเออ
อย่าง
แกสามเอ็ดแล้วเราเท่าไหร่ สามสอง
อย่าง อย่างรอบนี้เปิดตัวมาด้วยความเซ็กซี่อันนี้แกนจะถ่ายทอดความเซ็กซี่หลังจากนี้ตลอดไปไหมคะหรือว่าจริงๆจะได้หลายๆมุมที่เราจะเห็น
อืมจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อสำหรับคือแกหนังไม่ได้มองว่าเราจะต้องแบบโอ้ยเซ็กซี่ขึ้นไปเรื่อยๆหรือจะต้องเน้นความเซ็กซี่ไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือการมองว่าเออมันแล้วแต่คอนเซ็ปต์แต่แต่ละเพลงมากกว่าคืออย่างเพลงเนี้ยค่ะแกรนเน้นตั้งใจที่จะทำเป็น performance หลายคนอาจจะเข้าไม่ถึงเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ก็คือเข้าใจเพราะว่าการอะตั้งใจอยากจะทำเป็นเพลงที่แบบมันได้โชว์ performance จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเพลงต่อไปก็ อ่าอาจจะเป็นเพลงมีเดียมหรืออะไรเราก็จะต้องดูตามคอนเซปต์ว่ามันเหมาะสมกับอะไรยังไงแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆคนก็ยังคิดถึงเพลงจังหวะมีเดียมของแดนอย่างเช่นเว้นวรรคหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ กำลังอยู่ในช่วงแบบว่าพิจารณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่ค่ะว่าจะเป็นยังไงในแต่ละเพลงแต่ว่าพยายามทำให้มันแตกต่างออกไปไม่ซ้ำจำเจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ยึดติดว่าเราจะต้องแบบเซ็กซี่ตลอด
แล้วตั้งเป้าคือกลับมาจะทำอีเวนต์เป็นอัลบั้มเลยไหมหรือว่าจะปล่อยซิงเกิลตามความ
ค่ะ
ความพร้อมของเรา
อ๋อ ก็เดี๋ยวน่าจะปล่อยเป็นซิงเกิลไปเรื่อยๆก่อนค่ะใช่จ้ะ
มันมีฝันนะที่อย่างที่ว่าฝันทำเพลงอะไรเงี้ยอยากจะแบบเออมีคอนเสิร์ตของตัวเองหรืออะไรอย่างจากนี้ยังไงบ้างหรือเราตั้งเราไม่ได้คาดหวังขนาดนั้น
ตอนนี้ หูยไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นเลยอะค่ะเพราะว่าแบบเพราะว่าคือด้วยด้วยด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนาะแค่เรามีเพลงออกมาแล้วคนก็ ดูกันแล้วคนก็แบบว่าเออให้ความสนใจเลยแค่เนี้ยเราก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ <laughs> ดีใจมากๆแล้วคงยังไม่ถึงขนาดว่าเออคิดว่าจะต้องมีอัลบั้มหรือคอนเสิร์ตอะไรอย่างนั้นแค่มีงานจ้างสักงานหนึ่งในตอนนี้ก็ happy แล้วค่ะ <laughs> จริงๆ
เหมือนเหมือนแรง support ก็เยอะมากๆเหมือนกันเนาะเพราะว่าที่ปล่อยออกมา
ใช่ขอบคุณมากๆคือแกน่ะคือเขาเรียกว่าอะไรคะคือเพื่อนๆพี่ๆดาราคือแบบว่าลงโพสต์ให้เยอะมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะอันนี้เพราะว่า
ไม่น้ำตาเราจะไหลอ่ะ
อะไรนะคะ
ตาเราจะไหล
อุ้ย <laughs> ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นแต่คือเราขอบคุณจริงๆเพราะว่าคือเหมือนเพื่อนๆพี่ๆที่เป็นดาราหรือว่าเป็นนอกวงการหรือว่าคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือพี่ๆนักข่าวทุกคนเนี่ยก็ช่วยกันลงแบบดีใจมากๆที่แบบว่าแบบ เอ่อทุกคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคะให้การ support ที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือบางบางคนก็คือมาขอคลิปจากแกนเองเพื่อเอาไปลงเองอะไรอย่างเงี้ยคือเราแบบดีใจมากอยากขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ปริ่มไหมจังหวะจังหวะที่เราเห็นแบบอุ้ยถ่ายไปแล้วมีแต่คนลงให้เราอย่างเงี้ยปริ่มไหมคะ
ดีใจดีใจมาก คืออย่างบางคนอ่ะแกนอ่ะแบบส่งไปว่าเฮ้ยแค่เข้าไปดูเนี่ยก็ขอบคุณมากแล้วค่ะอะไรเงี้ยเขาก็แบบเออขอคลิปไปบอกเอ้ยเดี๋ยวจะลงให้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ขอบคุณมาก
แสดงว่าใครแค่แค่เข้ามาชมก็ดีใครจะติจะชมหรือว่าใครจะอะไรก็ได้
ๆอะไรนะจ๊ะ
หมายถึงว่าแค่เข้ามาชมก็ดีใครจะติจะชม
สติจะชมก็ได้
ใช่ค่ะคือแบบว่าอย่างแบบ อย่างพี่อ้อมพิยดาอย่างเงี้ยก็ส่งบอกแม่แม่เข้าไปดูหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยบอกว่า
นึกว่าพี่อ้อมจะให้สอนเพลงบอก
แล้วเอาบอกแม่ว่าเอ้ยแม่เข้าไปดูหน่อยนะเนี่ยเพลงใหม่หนูแม่เข้าไปดูก็ดีใจแล้วแล้วแม่ก็บอกเออเอาคลิปมาสิเดี๋ยวแม่ลงให้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ถ้าจะมีใคร cover เต้นตามอะไรอย่างเงี้ย ยากแกะได้ยาก
หลายคนบ่นว่ามันยากหลายคนบ่นว่ามันยากแต่ว่าจริงๆแล้วกันว่าฮุกมันไม่ยากนะ
อืม
ใช่ฮุกไม่ยากแต่ว่าโซโล่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ใช่ค่ะแต่ว่าฮุกอะไม่ยากนะฮุกไม่ยากฮุกอันนั้นก็เป็นเป็นก็ก็คิดเองซะเยอะเลยค่ะเพราะก็ก็พยายามทำให้มันง่ายให้หลายๆคนแบบเต้นตามได้อะไรเงี้ยก็เพิ่งเพิ่งจะสร้างแฮชแท็กใน TikTok ค่ะแบบว่า อา challenge ค่ะก็เข้าไปเต้นตามกันได้นะจ๊ะ
อ่ะก็ถือว่าอันนี้เป็นกระจัดรับที่ดินถือว่าเป็นรางวัลชิ้นใหญ่ของวันเกิดเราด้วยละกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่จ้ะ
ปีนี้สามสิบเอ็ดเป็นยังไงคะวันเกิดที่ผ่านมา
สาม วันเกิดที่ผ่านมาค่ะทำงานค่ะใช่ไปไปงานไปโชว์ไปโชว์เพลงครั้งแรกค่ะที่งานประกาศรางวัลอะไรอย่างเงี้ยก็เออดีใจค่ะเป็นวันเกิดที่ดีมากๆนะปีเนี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าเออเราได้ไปโชว์เพลงเนี้ยเพลงที่แบบเราเราเราตั้งใจทำมาขึ้นมาจริงๆแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้แบบได้โชว์ออกสื่อแล้วแบบหลายๆคนชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีใจมากๆ
อืมมีของขวัญหรืออะไรไงไหมคะเห็นแบบมีเด่นคุณก็มีแบบว่า birthday ให้เรา
ใช่ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะ ก็เหมือนทุกปีค่ะนางก็จะมีเค้กให้อะไรอย่างเงี้ยส่วนของขวัญวันเกิดก็จะติดไว้ก่อน
เค้ก
<laughs> แต่จริงๆแล้วแกน่ะเป็นคนไม่ซีเรียสเขาอะแกน่ะก็คือเป็นคนไม่ได้แบบซีเรียสอะไรเลยอะค่ะในเรื่องของแบบ จะให้ของหรือไม่ให้ของไม่ต้องทำเซอร์ไพรส์ก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบอยู่กันแบบชิลมากอะไรอย่างเงี้ยใช่กันอะเขาเหมือนไม่ได้ให้ของขวัญกันมาเป็นหลายปีแล้วเหมือนกันนะ ใช่ก็แค่เหมือนแบบเออใช้เวลาอยู่ด้วยกันมีเค้กให้กันบ้างหรืออะไรเงี้ยแค่นั้นก็พอแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
นางติดของขวัญเรามากี่ปีแล้วแก
<laughs> หลายแล้วนะ ใช่ ใช่แต่ว่าการอะไม่ซีเรียสอะไม่ซีเรียสอะไรเลยใช่เพราะว่ากันว่ามันก็แค่ แบบ มันก็เป็นเป็น moment หนึ่งที่มันมีมันก็ดีแหละแต่ถึงไม่มีการรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใช่นะ
ก็เป็นคู่สายชิล
ชิลมากค่ะ
เออ
ชิลมาก
ปีเท่าไหร่ละกี่ปีแล้วคะคู่เรา
ๆสี่ปีกว่าแล้วค่ะ ใช่สี่ปีกว่า <laughs> งงเหมือนกันงงงง
เออ คนดูทางบ้านก็งงว่าแบบว่าคู่เราตอนแรกแบบน่าจะแบบไปด้วยกันไม่ได้แต่ไปมาเอ้ายาวนานเฉย
ใช่หลายๆคนก็งงว่าตอนแรกมันจะมันจะมันจะไปกันรอดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ คือกันก็งงเหมือนกันนะตอนแรกคือเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไร <laughs> เออมันก็งง
แกไม่ได้แกงง
เออมันก็มันมันงงจริงๆคือการเชื่อว่าทุกคนงงกันก็งงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือ คือจริงๆแล้วคือหลายๆคนอาจจะเห็นว่าเราต่างกันแต่ว่าจริงๆเรามีความคิดอะไรค่อนข้างที่จะไปในแนวเดียวกันมีความชอบอะไรคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่มันก็เลยไปเรื่อยๆแล้วด้วยความเป็นคนแบบ นิ่งๆเย็นๆเนิบๆกันทั้งคู่มั้งคะไม่ค่อยได้มีปากเสียงไม่ค่อยได้ทะเลาะไม่ค่อยได้อะไรมันก็เลยแบบไปเรื่อยๆอะค่ะอยู่กันแบบเพื่อนนะ
คือไงเขาตามใจเราหรือว่าเราตามใจเขา
ใช่ ก็ทั้งคู่นะตามใจกันไปกันมาค่ะก็เหมือนแบบก็ชิลๆอะอยากทำอะไรออกไปทำนี้ไม่ได้ได้ยังไงอะไรเงี้ยบางทีก็ อืมบางทีก็ปล่อยชิลกันเกินไปก็มีอะไรเงี้ยใช่
เออเพราะว่าส่วนมากเราจะเห็นแค่เฉพาะวันพิเศษเท่านั้นแต่วันที่ไม่พิเศษวันธรรมดาอีกสามร้อยหกสิบสี่วันเนี่ย เราเรายังไงบ้างกับชีวิตนะ
moment หวานๆเหรอคะคือก็มันก็มีบ้างแต่น้อยอ่ะคือแกนอ่ะเขาจะเป็นแนวเป็น feel แบบเพื่อนกันมากๆเลยค่ะแบบเอ้ยจะจะเป็นเออเป็นตบหัวอะไรอย่างนั้นเลยเป็นแบบเป็นแกล้งกันเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นขำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ค่อยได้มีแต่อะไรอ้อนๆมันก็มีบ้างละค่ะมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะไม่ได้แบบ หวานโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยนะไม่เลยไม่เลยใช่ค่ะ
มันยังต้องมีอะไรปรับกันอีกไหม
ปรับอะค่ะน่าจะเป็นเรื่องของเวลา อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างช่วงเนี้ยก็คุยกันน้อยมากเพราะว่ากันอะยุ่งมากๆในเรื่องของแบบเนี่ยค่ะเรื่องเพลงหลายๆอย่างเราเพิ่งกลับมาแล้วก็เหมือนแบบเราต้องจัดการหลายๆอย่างมากอะไรอย่างเงี้ยก็ เอ่อช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้คุยกันแต่ก็ยังแบบติดต่อกันเรื่อยๆให้กำลังใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่สิ่งที่เขาไม่เปลี่ยนไปคือความเสมอต้นเสมอปลาย
อะไรนะจ๊ะ
ความเสมอต้นเสมอปลายคือสิ่งที่เขาไม่เคยเปลี่ยนเลย
ใช่เขาเขาเหมือนเดิมมากๆค่ะ
เพราะวันเกิดเขาก็มาหน้าบ้านเราทุกปีเลยนะ ไม่ยอมกลับบ้าน
<laughs> ก็ เออ คือเขาก็จะมีความเขาก็จะมีความน่ารักของเขาอะไรอย่างเงี้ยความ เขาก็จะเหมือนเดิมอ่ะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนนะคะถ้าเปลี่ยนก็คือคงเป็นนิสัยของเขาที่เหมือนแบบโตขึ้นโตขึ้นในทุกๆวันตอนนี้คือโตขึ้นแซงเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
มันมีอะไร
อะไรนะคะ
วันนี้แหละเนอะ
อืมเอ้ยก็ก็ต้องรอดูไปเรื่อยๆค่ะคือการหนังไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องแบบ ไปถึงแบบฝั่งฝันอะไรขนาดนั้นว่าโอ้โหจะต้องมีแบบเป็นแต่งงานหรือแบบ มีครอบครัวอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือการรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตให้ happy ในทุกๆวันดีกว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกวันนี้กันว่ามันก็ค่อนข้างยากแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่อยากที่จะไปคาดหวังอะไรกันไม่คาดหวังอะไรเลย ใช่ค่ะวันหนึ่งถ้ามันจะเป็นยังไงก็ให้เป็นไปหรือถ้าวันหนึ่งมันจะไม่ใช่เราก็พร้อมยอมรับเพราะว่านี่ก็เป็นการตัดสินใจของเราเองแต่แค่ทุกวันนี้เรามีความสุข กับสิ่งที่เป็นอยู่เท่านี้ค่ะมันก็พอแล้วใช่สำหรับการคือพอแล้ว
แต่ว่าไม่เคยคุยกันว่าเออถ้าสมมติเขาแต่งคู่เรา
คุยนะแต่เป็นคุยเล่นๆเออ
จริงเหรอ
หิวอะไรมันคือว่า มันคือว่ามันเป็นเป็นคุยกันเล่นๆค่ะแต่ว่ายังไม่เคยแบบ
อันไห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 นพี่ขอได้หรอกเล่นเล่นยังไงเล่นเล่นคือยังไงยังไง
อุ้ยไม่เคยคุยอย่างนั้นเลยอะค่ะ
ยังไงคุยยังไง
คุยเล่นๆแบบ อืม เหมือนคนก็จะมาแซวอะไรอย่างเงี้ยเวลาอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบว่าโหยไว้ก่อนยังไม่พร้อมหรอกอะไรอย่างเงี้ยคือตัวเขาอะแกไม่แน่ใจว่าเขาพร้อมหรือยังนะ
เดี๋ยวฟัง
คือเขาอาจจะพร้อมแล้วก็ได้
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวแกน่ะยังไม่พร้อม
อ๋อ
ใช่การรู้สึกว่าแกน่ะคือแกอาจจะเป็นคนที่แบบ ชอบทำงานมากอะไรเงี้ยเราเป็นคนแบบบ้างานมากอะไรเงี้ยค่ะก็เลยยังอยากที่จะแบบ ทำงานตรงนี้ไปก่อนเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยยังยัง
แล้วพอคนแซวแล้ว active เขาเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
เวลาคนแซวอะ active ของเขากลับมา
เวลาคนแซวเหรอคะก็ก็ไม่ไงนะก็ <laughs> ไป <laughs> ใช่ใช่เพราะว่าก็ไม่รู้ตอบไม่ถูกเหมือนกันค่ะเพราะว่าก็ยังไม่เคยคุยกันแบบ จริงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่อย่างที่บอกค่ะว่าอยู่กันแบบเพื่อนมากๆอืม ใช่ค่ะ อะไรนะอะไรนะ
พยักได้นะ ในที่สุดก็เออว่ายัง
ก็ตอบว่าคนเนี้ยเนอะ
อื
แสดงว่าใช่
ม รอดูกันไปจ้า
โอเคอ่ะอินเสิร์ตค่ะ
ขอบคุณค่ะ